ชื่อของผมคือคานัน เธอล่ะ ชื่อ ไม่รู้ ของแบบนั้นไม่มีหรอก งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นต้องคิดแล้วสินะ ชื่อ สิ่งแรกที่ผมเห็นเมื่อตื่นขึ้นมาในซากโบราณที่ผุพัง คือเด็กหนุ่มที่มีลวดลายสีเงินเหมือนปานอยู่ทั่วทั้งตัว เหมือนกับผมเลยเนอะ สีเงิน ตาของเธอกับลวดลายของผม เผ่าของผมหายสาบสูญไปเกือบหมดในมหาสงครามเมื่อนานมาแล้ว เธอก็เหมือนกันหรือเปล่านะ นึกไม่ออก สักอย่างเลย งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นจำไม่ได้อาจจะดีกว่าก็ได้ ก่อนอื่น กินข้าวกันก่อนเถอะ คานันเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนโยนที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวที่ชายป่า แม้จะเพิ่งได้พบกัน เขาก็เป็นห่วงเรื่องของผม เธอสลบอยู่ในซากโบราณพร้อมกันกับเจ้านั่นน่ะ ออโตมาต้าไงล่ะ ยอดไปเลยเนอะ มันเป็นวิชาที่ควรจะหายสาบสูญไปนานแล้วนะนะ ขยับแล้ว ถ้าใส่พลังเวทเข้าไปดูเหมือนมันจะขยับได้ เห็นแบบนี้พวกผมเผ่าตาสีเงินเอลิเชียน เชี่ยวชาญเรื่องเวทมนต์พอตัวเลยนะ ถ้าได้เจ้านี่มาช่วยผ่าฟืนคงจะสะดวกดีนะ นี่ถ้าเธอใช้เวทมนต์ได้แล้วก็ จากนี้ไปมาช่วยกันหน่อยได้ไหม พูดอ้อมๆกับผมที่ไม่มีที่จะไป ว่าจะอยู่ที่นี่ก็ได้ คานันที่ใจดี ชีวิตของเธอ ได้ถูกฉันแย่งชิงไป ผมตื่นขึ้นมาได้สี่เดือนแล้ว จากที่คานันถูกฆ่า ผ่านมาได้สามเดือนสามสัปดาห์กับอีกสามวัน ผนึกบนพื้นนี้ถูกทำลายมาได้ไม่ต่ำกว่าครึ่งปีแล้ว สภาพต่างกับที่เคยเห็นมาจนถึงตอนนี้เลยนะ มีร่องรอยการสำรวจของมนุษย์แล้วก็ยัง มีกลิ่นของการต่อสู้เหลืออยู่จางๆ เจ้านั่นเหรอ เจ้าคนที่ฆ่าคานันมาที่นี่ ในที่สุดก็เข้าใกล้เจ้านั่นแล้วเหรอ ในที่สุดผมก็จะ จะฆ่าเจ้านั่นเหรอ ว้า โยโบโยตกลงไปแล้ว โกโก้บินลงบินลง เธอตอนเหตุนั่น อันตราย เอ๋ เจ้านั่น เจ้านั่น เมื่อก่อนฉันเคยถูกเจ้าหวานนั่นโจมตีที่นี่ด้วย มันอันตรายนะรีบหนีแล้ว ไม่เป็นไรหรอก เด็กคนนี้เป็นคู่หูของผม ผมเป็นคนที่ทำให้เขาขยับ เขาไม่โจมตีหรอก จริงเหรอ ขอโทษนะ เข้าใจผิดไปหน่อย ขอบคุณที่ช่วยเก็บตุ๊กตาให้นะ ไม่เป็นไร เจ้านี่เป็นตุ๊กตาเหรอ จ้องสุดๆเลยนะ ว่าแต่เธอที่ว่าถูกทำร้ายที่นี่เนี่ย อืม เมื่อก่อนตอนที่บังเอิญหลงทางมาที่นี่ ก็ถูกเจ้าตัวที่เหมือนกับเด็กคนนั้นโจมตี ก็จำไม่ค่อยได้หรอก แต่รู้สึกอีกทีที่นี่ก็กลายเป็นกองเศษซากแล้ว เธอรู้ถึงขนาดไหน เอ๊ะ ถ้าทำได้ก็ไม่อยากจะฆ่า แต่ว่า เด็กคนนี้ก็เป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ต้องฆ่าหรือเปล่า อะ รู้แล้วล่ะ เธอเด็กคนที่ช่วยฉันตอนเป็นเหตุนี่นา เอ๋ได้ยินมาจากท่านแอทท่าละว่ามีเด็กที่สวมหน้ากากที่เหมือนกับฉันช่วยเอาไว้ หรือว่าจะเป็นเธอ อ่าใช่แล้วล่ะ จริงๆด้วย ตอนนั้นขอบคุณมากๆเลยนะบังเอิญจังเลยที่ได้เจอกันอีก เด็กคนนี้ทำไม ดวงตาถึงได้ไร้เดียงสาขนาดนี้ ทั้งๆที่ควรจะมีแววตาเหมือนกับผมหรือเจ้านั่นแท้ๆ อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้อะไรเลยสินะ เธอน่ะ เธออาศัยอยู่แถวนี้เหรอ อืม ไปทางตะวันตกอีกหน่อยน่ะ โกโก้ เด็กคนนี้เป็นมังกรสัตว์เลี้ยงน่ะ ระหว่างกลับจากอาบน้ำที่แม่น้ำ ตุ๊กตาก็ถูกเหวี่ยงตกลงมา ถึงได้บอกว่าอย่าไปไหนเองตามใจชอบยังไงล่ะ ตุ๊กตาเนี่ยขยับได้ตามใจชอบด้วยเหรอ เธอล่ะ เป็นเด็กแถวนี้เหรอ ผมน่ะ อยู่ระหว่างเดินทางตามหาบางอย่างอยู่น่ะ มันคือกุญแจของกล่องที่ไม่ควรจะเปิดออกมาเด็ดขาด ผมกำลังตามหากุญแจนั่นอยู่ ไม่ว่ายังไงก็ต้องทำลายมันให้ได้ เพื่อเพื่อนของผม งั้นเหรอ ลำบากแย่เลยเนาะ ขอโทษนะ แต่ฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไม่เข้าใจก็ดีแล้ว ผมไม่อยากให้เธอมีความคิดเหมือนกับผม ว่าแต่เธอมัวมาอ้อยอิงอยู่ที่นี่จะดีเหรอ คุณจะมีคนรอเธอกลับไปอยู่ไม่ใช่เหรอ อ่า จริงด้วย ถ้าไม่รีบกลับไปท่านอาท่าเป็นห่วงแย่แน่เลย โกโก้ไปกันเถอะ นี่โกโก้ข้าอยู่ตรงนี้นะ เด็กคนนั้นน่ะ อ่ะ นี่เธอ ฉันชื่อว่าโนอา ชื่อของเธอล่ะ ชื่อ ไม่รู้สิ ของแบบนั้นไม่มีหรอก แต่ว่า เรียกผมว่าคานัน ใช่ ผมอยากจะให้เรียกแบบนั้นน่ะ เข้าใจแล้วคานัน คราวหน้าไว้ค่อยๆคุยกันนะ ไว้มาเล่นด้วยกันนะ ทางสุดขอบตะวันตก ไปถึงก็จะรู้เอง แล้วเจอกันนะ ชื่อ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสถูกเรียก คานัน ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจะเรียกผมว่าอะไรกันนะ โนอา เธอยังมีคนที่จะเรียกชื่อเธออยู่ มีสถานที่ที่ยังจะกลับไปได้ ขออย่าให้เธอเป็นเหมือนกับผมเลยนะ โนอา พวกผมนั้นเคยเป็นคนคนเดียวกันมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ มีชื่อที่ต่างกัน ใช้ชีวิตที่ต่างกัน ไม่ยอมให้เป็นไปตามที่แกคิดหรอกนะ จาชิน ผนึกที่เจ็ดสิบเจ็ด เหลืออีกห้าแห่งสินะ จะเริ่มกันหรือยังนะ การนับถอยหลังสู่การทำลายล้าง